สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี นะครับผมช่องรถกระบะรถ PPV มือสองนะครับทุกคนทุกท่านเลยสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่กับผมนะครับปาแปงเพชรยนต์นะและวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สุวินทวงศ์นะสาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับร้านเพชรยนต์นะสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองนะครับรถกระบะรถ PPV นะมาดูรถคันจริงได้เลยนะครับที่สาขาสุวินทวงศ์นะครับก่อนถึง มินบุรีนะครับทางเข้ามินบุรีนะมาจากฉะเชิงเทรานะครับ เป็นทางเข้ามินบุรีหรือว่าสำหรับพี่ๆคนไหนเนาะที่กลัวมาไม่ถูกนะครับจิ้มใน Google Map ได้เลยนะพิมพ์ว่าเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับถ้าใครลงมอเตอร์เวย์มาจากชลบุรีนะก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะก็จะมาถึงร้านแล้วแหละนะครับแล้วก็วันนี้นะผมพาพี่ๆมารับชมหนึ่งคันนะครับต้องบอกเลยว่าเป็น ไฮไลท์ประจำร้านเลยนะครับมีแค่คันเดียวนะแล้วก็เป็นตัวที่แพงที่สุดด้วยนะครับผมแพงที่สุดในป้ายแดงนะแต่ไม่ได้แพงที่สุดในวันนี้นะครับนี่สำหรับ คันที่ผมพูดถึงนะก็คือคันนี้แหละนี่ คันนี้พี่ๆกำลังดูกันอยู่นะครับ นี่ ขออนุญาตนะครับผมดูจากฝั่งนี้นะนี่ Toyota Fortuner นะครับผมตัว TRD Sportivo นะสำหรับพี่ๆคนไหนเนาะที่อ่าเป็นสาวก Toyota Fortuner อยู่แล้วนะครับคงทราบกันดีนะครับว่ารุ่นนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับที่ใน line up ของเขาเลยนะครับนั่นก็คือตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับ สี่ Sigma โฟร์ นะครับ ก็คือท็อปที่สุดแล้วแหละและยิ่งเป็นตัว Black Top นะครับบอกได้เลยนะราคาปกตินะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น นะเขาบวกไปอีกนิดนึงนะครับ ประมาณสัก หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น หรือ เก้าหมื่น นะอยู่ใน rate ประมาณนี้แหละนะครับในราคาป้ายแดงนะวันนี้นะครับผมมาเป็นรถมือสองนะอยู่ที่เพชรยนต์นะครับราคาต้องบอกว่า หายไป แปดแสน เก้าแสน บาทเลยนะวันนี้เหลือเพียงหนึ่งล้านกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นตัว TRD สอง นะ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมตัว top option แน่นๆแบบนี้นะครับรถสเปคจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะผมมีคันนี้คันเดียวนะใครช้าอดนะครับบอกได้เลยนะเพราะว่ามันมีอยู่คันเดียวนะครับซึ่งเซลล์เพชรยนต์มีอยู่ประมาณห้าสิบท่านนะ ไม่แน่ใจว่าคนไหนจะขายได้นะครับผมแล้วก็ คันนี้เนี่ยนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะชื่อเต็มๆของเขาเลยก็คือ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด ขับ สี่ TRD Sportivo นะครับรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลนะครับผมเฉลี่ยใช้งานนะครับอยู่ที่ปีละประมาณ สองหมื่น โลนะ สองหมื่น โลบวกลบนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นเรทการใช้งานที่ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับแล้วก็ ถือว่าใช้งานน้อยด้วยแหละนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถ Fortuner คันนี้เนี่ยน่าขับมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานเยอะเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยนะ เพราะว่ารถมันน่าขับจริงๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับรถที่ มีการเซ็ตช่วงล่างต่างๆนะครับ ที่แตกต่างไปจากตัวมาตรฐานตัว standard นะ ผมแนะนำเลยนะครับคันนี้ซึ่งนะครับ เขาก็ยังได้ในเรื่องของของความประหยัดน้ำมันนะครับ ที่เหมือนกับตัว standard ธรรมดาเลยนะ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับ setup นะครับในเรื่องของโช้คในเรื่องของค่า K นะครับในเรื่องของ performance ต่างๆนะครับ ที่ให้เหนือกว่าตัวธรรมดานะครับ แต่ว่าเขาเนี่ย ยังประหยัดน้ำมันพอๆกันนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกภายในกันดีกว่านะครับ ว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ การซื้อรถมือสองนะครับ สภาพรถเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ อย่างคันนี้นะครับผมด้านหน้าของเขานะ อย่างที่พี่ๆเห็นกันเลยนะครับนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam นะ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เรียงตัวกันแบบนี้ อันนี้คือ daytime นะครับ มีอยู่ ห้า เม็ดนะ daytime running light นะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะ gen ก่อนนะครับ ผมเขาได้เป็นหลอดไส้ แอล อี ดี นะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับขออภัย แต่วันนี้เขาได้เป็นตัว แอล อี ดี มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ เป็นการ ปรับโฉมนะครับที่ได้อะไรมาใหม่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับนี่สภาพสวยนะไม่มีแตกร้าวนะครับ ในเรื่องของไฟนะครับ ด้านหน้านะนี่สภาพสวยนะครับ ตัวโคมเองนะนี่นะครับสภาพสวยแบบนี้ แล้วก็ สิ่งที่แตกต่างนะครับ จากตัวธรรมดานะครับ ตัวตัว standard ของเขาเลยนะครับ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับเขามีการรมดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับตัวโลโก้เนี่ยจะยิ่งเห็นชัดเลยนะครับ ว่าโลโก้ของเขาเนี่ยเป็นโครเมียมธรรมดานะ แต่ตัวกระจังหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นกระจังหน้าที่มีการรมดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นประจำรุ่นของเขาเลยนะครับ เป็นออปชั่นพิเศษสำหรับรุ่นเขาเลยนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านี่เหลี่ยมสันนะครับ อย่างที่พี่ๆเห็นกันอยู่นะ คมกริบนะครับ รอยบุบรอยยุบต่างๆเนี่ยไม่มีนะ สภาพรถเกรด A เราคัดรถเกรด ห้า ดาวเท่านั้นนะครับ ที่เข้ามาจำหน่ายให้กับพี่ๆนะครับผมนี่ในส่วนของด้านข้างนะล้อเดิมโรงงานนะครับ ล้อเดิมของเขาเลยนะ เป็นตัว TRD นะครับ ประจำรุ่นมาพร้อมกับยาง Michelin Primacy เอส ยู วี Plus ด้วยนะ ขนาดยางนะครับ สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ก็คือขนาดล้อ ยี่สิบ นิ้วนั่นเองนะนี่ โอ้โห ล้อเบิ่มๆเลยนะครับ แล้วก็ ปียางนะครับ เดี๋ยวผมเช็คปียางให้แป๊บหนึ่งนะ นี่ ปียาง สองพันยี่สิบสอง นะ ก็เดี๋ยวผมเบิกใหม่ให้นะครับ เบิกใหม่ให้ทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ นะ สี่เส้นเท่าไหร่อ่ะ สามสี่หมื่นนะ นะครับ ก็คือไม่ต้องต่อราคาผมแล้วนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ แค่ยางนี้ก็ สามสี่หมื่นแล้วนะครับ นะ นี่ มาดูช่วงล่างกันนะครับ นะ อ่ะ ช่วงล่างสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ สภาพสวยน่าใช้นะครับนะน้ำมงน้ำมันไหลเยิ้มต่างๆไม่มีนะครับคราบน้ำมงน้ำมันนะไม่มีเลยอย่างที่พี่ๆเห็นนะครับสะอาดใสสมบูรณ์แบบนี้ในส่วนของด้านข้างนะครับนี่หลังคา black top โอ้โหสภาพสวยมากนะครับ และที่สำคัญนะกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับนี่ Toyota นะครับสติกเกอร์นะครับอันนี้คือของเดิมแท้แน่นอนนะและที่สำคัญนะครับอ่าคันนี้เนี่ยภาษีหมดเดือนกรกฎาคมปีหน้านะครับปีหกเก้ากันเลยทีเดียวก็ใช้กันไปอีกเกือบปีเลยนะถึงจะได้ต่อเสียภาษีกันอีกทีนึงนะครับ นี่บันไดด้านข้างต่างๆนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยเขาจะไม่มีตัวนี้นะที่เป็นกันชนนะตัวนี้เขามีมาเรียบร้อยแล้วนี่ กันชนมาให้เรียบร้อยนะครับนะก็สวยน่าใช้นะครับ โดยรวมแล้วนะครับถือว่าเป็นรถที่ยังน่าใช้อยู่นะในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับถึงแม้ว่าตัวรถเองเนี่ยจะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าโอเคนะยังใช้งาน ได้ดีเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมพามาดูตัวแชสซีดีกว่านะครับ อ่าสภาพสวยนะรถสภาพเดิมโรงงานนะครับใครที่สนใจนะรถสภาพเดิมโรงงานแบบนี้นะครับแนะนำมาที่เพชรยนต์เลยนะเพราะว่ารถของเราเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับ นะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการตกแต่งในเรื่องของการทำนะครับ ทำเครื่องทำการตกแต่งต่างๆเนี่ยจะไม่มีนะครับการตัดต่อต่างๆเนี่ยจะไม่มีเลยนะมั่นใจได้เลยนะครับมาออกรถกับเพชรยนต์พี่ๆได้รถเดิมโรงงานคุณภาพเดิมๆของโรงงานไปใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะมาต่อกันที่ด้านท้ายกันนะครับ นี่สภาพสวยเดิมนะครับแล้วก็ แบชโลโก้ต่างๆนะอย่างที่เห็นเลยครบเลยนะครับนี่เขายังให้นะครับคาดเอวนะมาเป็นแบบ รมดำด้วยนะครับนี่เหมือนกับกระจังด้านหน้าเลยนะครับ แบชโลโก้ต่างๆเนาะ TRD Sportivo นะครับ Sigma โฟร์ นะอยู่ครบเลยนะครับนี่ แต่นะครับเขาก็ยังให้นะครับความ ความพรีเมียมแล้วกันนะคือสื่อถึงความพรีเมียมนะครับที่เป็นตัวโครเมียมเนี่ยนะครับลาดยาวรอบคันนะเขาก็ยังมีมาให้อยู่เหมือนกันนะครับนี่กระจกแท้เดิมนะครับ Toyota อีกแล้วนะก็คือแท้เดิมทั้งคันแหละนะครับนะสปอยลงสปอยเลอร์นะครับสภาพสวยน่าใช้นะรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์มาอย่างแน่นอน ประตูท้ายไฟฟ้านะครับแน่นอนอยู่แล้วนะรถระดับนี้นะครับต้องเป็นไฟฟ้าให้อยู่แล้วเนี่ย อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับกระบอกโช้คต่างๆใช้งานได้ปกตินะไม่มีเสียงดังนะครับผมรางน้ำซ้ายขวานะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะ ตัวไฟเองนะครับอันนี้ก็คือของแท้เดิมโรงงานนะสแตนลีย์นะครับนี่ โคมไฟเขาสภาพสวยนะ นี่นะครับไม่มีแตกร้าวเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ด้านท้ายนะครับเขาจะห้อยแบบนี้นะเนื่องด้วยนะครับเป็นการบังคับในเรื่องของแชสซีนั่นเองนะครับที่เขาจะนูนๆขึ้นมานะครับจาก ถ้าเทียบกับ แบรนด์อื่นเนาะพวก นิสสันนะครับฟอร์ด อีซูซุอะไรเงี้ยเขาจะเป็นตัวแบบพับลงไปนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะห้อยไว้ด้านข้างนะครับเพราะว่าตัวแชสซีเองนะครับมันไม่เอื้ออำนวยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับผมในส่วนของล้ออะไหล่นะเขาก็ยังมีมาให้นะครับนี่อยู่ด้านใต้นะครับอาจจะต้องมุดลงไปดูนิดนึงนะนี่นะครับมีให้พร้อมใช้เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสภาพไฟเนาะซ้ายขวานะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับสภาพตัวโคมของเขานะครับนี่เจออีกแล้วกระจกแท้เดิมโรงงาน ขออนุญาต ปิดตัว ฝากระโปรงท้ายนะครับนี่ไฟฟ้านะครับง่ายๆนะ ไม่ต้องออกแรงนะครับ เป็นรถที่น่าใช้จริงๆนะคันนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะครับนี่ให้ดูนะเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆนะครับสภาพสวยสมบูรณ์เนาะ รถถือว่าสภาพโอเคมากนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในเลยดีกว่านะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะในส่วนของด้านในนะครับอย่างที่เห็นเลยนะการตกแต่งต่างๆนะครับสีดำตัดกับสีแดงนะครับจะเป็นสีแดงที่ออกเป็น แดงเลือดหมูแดงเลือดนกประมาณนี้นะครับวัสดุนะครับต่างๆที่จะสัมผัสกับผิวหนังนะส่วนมากแล้วนะครับจะบุนุ่มมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับนี่ตรงนี้ก็บุนุ่มนะตรงที่พักแขนก็บุนุ่มมาให้เช่นกันนะครับกระจกนะครับ ปิดเปิดออโต้นะทุกบานนะครับปิดเปิดออโต้หมดเลยนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ และก็ ปุ่ม push start นะครับเป็นสีแดงนะครับเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยเอ่อมันจะมีไฟเป็นสีฟ้าด้วยนะอันนี้นะครับแล้วก็ นี่ TRD นะครับสัญลักษณ์ TRD นะ สีแดงๆนะครับ เบาะปรับพับไฟฟ้านะครับนี่มีมาให้ใช้งานกันนะครับแล้วก็ตัวเบาะเองนะครับสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะ นี่ สะอาดนะครับใสๆเลยนะทั้ง ฝั่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ ให้มาค่อนข้างโอเคนะครับลำโพงของ เจ บี แอล ด้วยนะ ชุดลำโพงของเขานะครับเป็นของ เจ บี แอล ด้วย จอกลางทัชสกรีนเนาะกล้องมองหลังต่างๆมีมาให้เรียบร้อยหมดแล้วแหละแล้วก็พวงมาลัยนะครับนี่เขาจะได้แตกต่างจากตัวธรรมดา standard ก็คือเป็นตัวนี้นะครับที่เป็น ลาย Kevlar นะครับ คุณภาพเนี่ยเหมือนพวกรถสปอร์ตเลยนะคือแบบงานดีมากนะครับยังไม่พอนะครับตรงฐานเกียร์นะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นลาย Kevlar เหมือนกันนะ นี่นะครับแล้วก็ปุ่มนะครับปุ่มฟังก์ชันพวกนี้ก็ถูกย้ายมาไว้ตรงนี้หมดแล้วนะพวก Eco Mode นะครับ Power Mode ปิด Traction Control Auto Start Stop นะครับก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับนี่อ่ะขอเปิดช่องตรงนี้มีที่วางแก้วไว้อีกสองตำแหน่งนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าของหัวเกียร์ นะก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับด้วยราคาของเขาด้วยนะ ถือว่าน่าใช้เลยนะครับ นี่ไฟนะครับตรงกระจกแต่งหน้าเขาก็มีมาให้นะ รถสวยพร้อมใช้นะครับเราตรวจรถให้หมดนะสองร้อยเจ็ดสิบกว่ารายการนะครับโดยบริษัทชิคนะเป็นบริษัทมาตรฐานเยอรมันนะครับที่จะเข้ามาตรวจรถให้กับพี่ๆนะครับออกเอกสารใบเซอร์ต่างๆนะครับรถล้านกว่าเนาะซื้อไปทีหนึ่งเราก็ไม่อยากได้รถที่ เอ่อย้อมแมวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มาซื้อกับเพชรยนต์เนี่ยบอกได้เลยนะทุกคันนะครับรับประกันอยู่แล้วนะครับนะไม่มีการชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ดูมุมมหาชนนิดนึงนะ นี่นะครับ มุมมหาชนเลยก็คือเม็ดอาร์คสปอร์ตต่างๆนะครับนี่ก็คือมันจะต้องประกบคู่กันแบบนี้นะครับนะอย่างเช่นคันนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจคันนี้นะก็ทักแชท add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สองนะครับปาแปงเพชรยนต์นะร้านเพชรยนต์เพชรยนต์ของเรานะครับตั้งอยู่ที่ ถนน สุวินทวงศ์นะครับ อยู่ ติดติดกับซอยสี่สิบหกนะครับนี่ อยู่ติดติดกับซอยสี่สิบหก อ่าเหลี่ยมสันตัวรถนะครับเสา A เสา B เนาะค่อนข้างสวยสมบูรณ์นะครับหัวน็อตต่างๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะอันนี้ของเดิมอยู่ครบเลยนะครับ นี่ ให้ดูพวกหัวนงหัวน็อตนะครับต่างๆเนาะสภาพสวยสมบูรณ์อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่านะครับฝั่ง แถวที่สองนะครับนี่ อ่ะประมาณนี้นะครับ เบาะสวยนะเหมือนสภาพแบบแทบไม่ได้ใช้งานนะครับนี่ สภาพแบบแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะ ดูสปอร์ตนะครับสมชื่อเขานะรุ่น TRD นะนี่ TRD Sportivo นะครับก็สมชื่อเขาแหละนะครับนี่ สดใหม่มากนะครับคันนี้นะถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่สภาพเนี่ยน่าใช้นะครับสภาพกริบมากนะและที่สำคัญนะครับตรงไหนที่เขาปิดได้นะว่าเป็น TRD นะครับเขาติดให้หมดเลยนะจุดไหนที่ทำได้เขาทำให้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะในส่วนห้องผู้โดยสารก็ไม่มีอะไรนะครับการโดยสารนะครับสามารถนั่งได้จริงนะเจ็ดคนเจ็ดตำแหน่งนะครับสามารถนั่งได้จริงซึ่งนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับ นั่งในแถวนี้นะครับนั่งในแถวนี้นะเป็นระยะเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะก็ไม่ได้รู้สึกเมื่อยอะไรนะครับอาจจะด้วยความที่ผมไม่ได้ตัวสูงมากนักนะผมสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกนะไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับก็เลยไม่ได้เมื่อยอะไรเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะครับไปดูว่าในส่วนของคานนะครับในส่วนของห้องเครื่องเขานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะสภาพเป็นยังไงกันบ้างสะอาดสวยใสไหมนะครับอ่ะมาต่อกันนะครับผมในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะครับอย่างที่พี่ๆเห็นกันเลยนะหน้าห้องเครื่องนะครับค่อนข้างสะอาดสะอ้านมากๆนะครับนี่เม็ดอาร์คจุดสปอร์ตนะครับเม็ดจุด mark สีต่างๆนะครับต้องบอกว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะครับแผ่นเพลทอยู่ตรงนี้นะนี่สะอาดใสๆเลยนะครับ ในส่วนของคานนะครับ ซ้ายขวานะ รูกลมคมกริบนะครับ แบบเดิมแบบ เดิมโรงงานมาเลยนะ พวกหัวนงหัวน็อตนะครับนะ จะสังเกตได้ว่านะครับ ไม่มีรอยขยับขันไขเลย แล้วก็ในส่วนของคานนะครับ ด้านหน้าด้านข้างนะครับ คานหม้อน้ำต่างๆนะ ไม่มีการคดงอเลยนะครับ นี่ อ่า พวกอ่าหัวน็อตนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงก็เช่นกันนะ อันนี้ก็คือของแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ พวกสติกเกอร์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะครับ นี่จุด spot เม็ดอาร์คนะครับนะ สภาพสวยเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ sealer นะครับ อันนี้คือเล็บจิกเข้านะ ไม่นิ่มไปไม่แข็งไปนะครับ นี่ สำหรับห้องเครื่องนะครับ สิ่งที่ผมจะ service ให้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรองแอร์กรองอากาศต่างๆ เช็คในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีการตรวจเช็คเครื่องยนต์นะอันนี้เป็นในส่วนของบริการ จากบริษัทที่เขาเข้ามาตรวจรถนะครับผมนี่ ก็ไว้ใจได้เลยนะครับนะมาออกรถกับเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ เอาละครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวรถ Toyota สองจุดแปด TRD Sportivo รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของภายนอกภายในนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เขามีให้นะครับ ฟังก์ชันที่เขามีให้ต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลนะ ตัวท็อปออปชั่นแน่นท็อปสุดตารางเลยนะครับ จริงๆเขาจะมีตัว TRD Sportivo อยู่นะ แต่ว่าจะไม่ใช่ราคาของตัว Black Top นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว Black Top ราคาก็จะเหนือตัวนั้นไปอีกก็คือ สุดของสุดตารางจริงๆเลยนะครับ คันนี้นะ วันนี้มาอยู่กับเพชรยนต์นะครับ ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้าน สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ ผมที่ชื่นชอบนะครับคันนี้นะรีบจับรีบจองเข้ามานะครับ ก่อนที่รถจะถูกขายไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขู่นะ เรื่องจริงนะครับผมนะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ สนใจอยากจะดูคลิปอื่นต่อนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าผมจะเอาตัวไหนตัวเด็ดตัวท็อปนะครับ ตัวไหนลดราคาอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมเอามานำเสนอพี่ๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ